เล่าข่าวเช้านี้สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะวันนี้เราจะมาอัปเดตเกณฑ์การให้ความช่วยเหลือกับพี่น้องเกษตรกรที่ประสบภัยพิบัติด้านพืชนะคะ และในส่วนกรณีอื่นๆแอดก็ได้อัปเดตไปบ้างแล้วนะคะในส่วนของคลิปที่ผ่านมาไปตามดูได้นะคะ คลิปนี้เราจะมา เน้นผู้ประสบภัยพิบัติด้านพืชนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ มาดูเกณฑ์ให้ความช่วยเหลือเกษตรกรผู้ประสบภัยพิบัติด้านพืชนะคะ ตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยเงินทดลองราชการ เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน ปี 2562 หลักเกณฑ์การใช้จ่ายเงินทดลองราชการเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติ กรณีฉุกเฉินปี 2563 และหลักเกณฑ์วิธีปฏิบัติปลีกย่อยเกี่ยวกับการให้ความช่วยเหลือด้านการเกษตรกับผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินปี 2564 นะคะ บางท่านอาจจะทราบแล้วนะคะอันนี้เป็นอาการมาอัปเดตนะเผื่อบางคนยังไม่ทราบนะคะหลักเกณฑ์การให้ความช่วยเหลือนะคะพี่น้องเกษตรกรต้องขึ้นทะเบียนเกษตรกร และปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรกับกรมส่งเสริมการเกษตรก่อนเกิดภัยนะคะ มีพื้นที่เสียหายจริงอยู่ในพื้นที่ประกาศเขตการให้ความช่วยเหลือไม่เกินครัวเรือนละ 30 ไร่ทีนี้เราก็มาดูนะคะข้าวให้ความช่วยเหลือ 1,340 บาทต่อไร่ พืชไร่และพืชผักให้ความช่วยเหลือ 1,980 บาทต่อไร่ไม้ผลไม้ยืนต้นและอื่นๆ 4,048 บาทต่อไร่นะคะทั้งนี้ทั้งนั้นไม่เกินครัวเรือนละ 30 ไร่ ทีนี้มาดูขั้นตอนการขอรับความช่วยเหลือนะคะ เมื่อผู้ว่าราชการจังหวัดประกาศเขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินแล้ว เกษตรกรยื่นแบบขอรับการช่วยเหลือหรือกส01ซึ่งมีผู้ใหญ่บ้านกำนันอบต.หรือนายกเทศมนตรีตรวจสอบและรับรองตามสถานที่กำหนดนะคะ คณะกรรมการหมู่บ้านตรวจสอบและรับรองความเสียหาย นำรายชื่อเกษตรกรที่ผ่านการตรวจสอบแล้วไปติดประกาศคัดค้าน ตามสถานที่ที่กำหนดไม่น้อยกว่า 3 วันสำนักงานเกษตรอำเภอนำเสนอคณะกรรมการกชกอ.พิจารณาให้ความช่วยเหลือวงเงินไม่เกิน 500,000 บาทนะคะ หากไม่เพียงพอให้สำนักงานเกษตรจังหวัดเสนอคณะกรรมการกย กชพจ.พิจารณาให้ความช่วยเหลือ ซึ่งวงเงินในอำนาจ 20 ล้านบาทนะคะ ไปต่อหากไม่เพียงพอให้คณะกรรมการกชพจ.พิจารณาให้ความเห็นชอบขอใช้เงินทดลองราชการในอำนาจปลัดกสวงเงินในอำนาจ50ล้านบาทนะคะ และทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์กำลังเร่งตรวจสอบพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายและประกาศเป็นเขตภัยพิบัติอุทกภัยน้ำท่วมนะคะ การช่วยเหลือก็จะมีณปัจจุบันและก็หลังน้ำลดส่วนใหญ่ก็จะเป็นหลังน้ำลดมาประเมินความเสียหายและให้ความช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรที่ประสบภัยน้ำท่วมกันต่อไปนะคะอัปเดตล่าสุด 13 ตุลาคม 2565